เรื่องแรกที่พี่เชียร์จะมาเล่านะคะก็คือดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์ค่ะ มาดูกันเลย วันนี้ข้าวสวยต้องออกไปซื้อดอกไม้ที่ตลาดให้คุณแม่ ใช้ทำบุญตักบาตรในวันพรุ่งรุ่งขึ้น เธอเดินผ่านร้านค้ามากมาย ดูนั่นสิ กิ๊บติดผมในร้านเครื่องประดับ ว้าว สวยจังเลย อยากได้จัง ข้าวสวยอุทานออกมา เธอก้มลงมองเงินในมือ แล้วบอกกับตัวเองว่า ไม่ได้นะ นี่เป็นเงินที่คุณแม่ให้มา ซื้อดอกไม้ แล้วข้าวหอมจะเก็บตังมาซื้อนะ รอข้าวสวยด้วย เจ้ากิ๊บแสนสวย ข้าวสวยหยุดยืนเข่งเก่งก้อยอยู่หน้าตู้สิสินค้า พลางพูดกับกิ๊บติดผมในตู้ แล้วเดินต่อไป จนถึงร้านดอกไม้ นี่ดอกไม้ที่คุณแม่ให้ซื้อ ข้าวสวยรีบจัดการซื้อดอกไม้ที่ต้องการ แต่พอข้าวสวยก้มลงนับเงินทอนจากคุณลุงเจ้าของร้าน ข้าวสวยก็พบว่าเงินทองเกินมาหลายบาท คุณลุง คุณลุงทอนเงินเกินมาค่ะ ข้าวสวยบอกพร้อมกับคือคืนเงินให้คุณลุงเจ้าของร้าน หนูช่างเป็นเด็กดีจริงๆ เอานี่ลุงให้นี่เป็นดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์ คุณลุงเจ้าของร้านพูดพร้อมกับยื่นดอกไม้สีชมพูดอกเล็กๆให้ข้าวสวย ขอบคุณค่ะ ข้าวสวยพนมมือไหว้อย่างดีใจ เธอไม่เคยเห็นดอกไม้สวยขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วขณะที่ข้าวสวยกำลังเดินกลับบ้าน สายตาของเธอไปสะดุดเข้ากับวัตถุบางอย่างที่หล่นอยู่บนพื้น นั่นกิ๊บที่ข้าวสวยอยากได้นี่นา ข้าวสวยร้องออกมา สงสัยจะมีใครทำหล่นไว้ เจ้าของต้องกำลังเสียใจมากแน่ๆเลย เพราะถ้าข้าวสวยทำหาย ข้าวสวยก็เสียใจเหมือนกัน ข้าวสวยคิดในใจ ทันใดนั้นเธอก็เห็นเด็กคนหนึ่งเดินกลับไปกลับมา เหมือนกำลังหาอะไรอยู่ นั่นไงต้องเป็นเจ้าของกิ๊บนี้แน่ๆเลย ข้าวสวยนึกเดา แล้วก้าวเข้าไปหาเด็กคนนั้น ถามว่ากำลังหากิ๊บอันนี้อยู่ใช่หรือเปล่าจ๊ะ ใช่แล้ว ใช่จริงๆ ด้วยขอบ ขอบใจมากนะ จ๊ะ เด็กหญิงตัวน้อยกระโดดโลดเต้น ด้วยความดีใจ การได้เห็นคนอื่นมีความสุขเพราะการกระทำของเขา ของเรานี่ช่างดีจริงๆนะ ข้าวสวยคิดในใจอย่างมีความสุข เธอมีความสุขมากกว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเสียอีกนะ แล้วทันใดนั้นข้าวสวยก็สงสังเกตว่าดอกไม้สีชมพู ดอกเล็กๆในมือของเธอกำลังขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ข้าวสวยมองดูดอกไม้ตาโตด้วยความตื่นเต้น เธอรีบวิ่งกลับบ้านเพื่อเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณแม่ฟัง ต้องเป็นเพราะความซื่อสัตย์ของข้าวสวยแน่ๆเลย ดอกไม้ถึงได้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม คุณแม่บอกพร้อมกับลูบศีรษะข้าวสวยด้วยความเอ็นดู คืนนั้นข้าวสวยเอาดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์ไปไว้ในห้องนอนด้วย แล้วบอกกับดอกไม้ก่อนเข้านอนว่าแล้วพบกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ เช้าวันรุ่งขึ้นข้าวสวยลุกจาก เตียงด้วยความสดชื่น และเธอก็พบว่าดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์บานเต็มที่ แล้ว เอ๊ะ มีอะไรอยู่ในดอกไม้นะ นี่มันกิ๊บที่ กิ๊บติดผมที่ข้าวหอมอยากได้นี่นา ข้าวสวย ตื่นเต้น กับสิ่งที่ตนเองพบมา เธอรีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วประดับ ผม ตัวเองด้วยกิ๊บแสนสวย และ ถัดออก ถัดดอกไม้แห่งความซื่อสัตย์ไว้ที่หูข้างขวา จากนั้นก็ลงไป ตักบาตรที่ หน้าบ้านกับ คุณพ่อคุณแม่อย่างเบิกบานใจ คุณแม่ชม ข้าวสวยว่า ติดกิ๊บถัดดอกไม้แล้วหนูสวยมากเลยจ้ะ แต่ที่สวยที่สุดก็คือหัวใจที่ซื่อสัตย์ของหนูและภูมิใจมากเลย นิทานสนุกไหมคะ ถ้างั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ